ที่นี่นะฮะยังมีอดีตเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อสิงห์นะครับด้านหลังของเรานะฮะที่ท่านเนี่ยชำนาญเรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานนะฮะจนมีชื่อเสียงโด่งดังข้ามประเทศเลยนะฮะแต่สรีระสังขารของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะฮะลูกศิษย์เนี่ยก็จะมาขอพรด้านหลังนี้เลยครับ
อดีตเจ้าอาวาสของวัดไผ่เหลืองที่ถือเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำให้วัดเป็นที่รู้จักก็คือพระครูภาวนาวรานุศาสตร์หรือหลวงพ่อสิงห์ทิตสัจโจ หลวงพ่อสิงห์ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระอาจารย์ที่มีความชำนาญในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนมีชื่อเสียงโด่งดังข้ามประเทศและมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่มีชื่อเสียงในแวดวงชั้นสูงหลายคนและด้วยความศรัทธาของคนดังเหล่านั้นจึงทำให้วัดไผ่เหลืองแห่งนี้เป็นที่นิยมขึ้นมาอย่างมาก
ตอนนั้นเขาบอกวัดเนี่ยเวลาคนจะจองคิวต้องจองกันเป็นปีๆเลยเหรอฮะ
2 ปี
โอ้โห เขาบอกว่าเจ้าของบริษัทธุรกิจใหญ่ๆในประเทศไทยเมื่อก่อนมาที่วัดนี้กันหมดเลย
เมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่หลวงพ่อสิงห์ท่านคือพระหมอดูคิวทองที่มีคิวจองข้ามปีแต่ตำนานนี้ก็ต้องถูกปิดลงเมื่อท่านมรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองสร้างความเสียใจให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมากบรรดาลูกศิษย์ได้นำสรีระสังขารของหลวงพ่อมาบำเพ็ญที่วัดไผ่เหลืองเป็นเวลาเกือบ2 ปี จนกระทั่งได้มาเปิดโลงศพไม้สักของหลวงพ่อก็พบว่าร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยซึ่งน่าจะมาจากการที่ท่านได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ตลอดเวลาจนเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจต่อผู้ที่พบเห็น